สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับและผมมิสเตอร์กรเกษตรยั่งยืนได้เดินทางมาที่บ้านสะพานใหม่ตําบลแหลมปลัดครับอำเภอเมืองจังหวัดตราดเพราะที่นี่ทราบว่าเขาปลูกทุเรียนมังคุดนะครับและมีทุเรียนเนี่ยหลายพันชียนะครับไม่ว่าเป็นชั้นนี้เป็นหมอนพองเป็นกระดุมนะครับเป็นพวงมณีเราไปเจอเจ้าของซึ่งเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของเวอร์ p แพลนและคู่หูมหัศจรรย์คือไข่ตซานเดินทางไปพบเขาเลยครับ พบกับพี่แจ็คครับผมสวัสดีครับพี่แจ็คนี่คือพี่แจ็คพี่แจ็คมีชื่อจริงว่าอะไรครับชื่อจริงชื่อวราลาวุฒิประสิทธิ์นาวาครับประสิทธินาวาเป็นผู้ที่มีสวนอยู่ที่นี่ใช่ครับบ้านล่ะครับอยู่ที่ไหนบ้านสะพานหินตะบนแหลมกัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับบ้านก็อยู่ติดกับสวนนี่ติดกับสวนครับบ้านบ้านกับสวนนี่รวมกันกี่ไร่ครับอ่ายี่สิบสามไร่ฮะยี่สิบสามไร่ยี่สิบสามไร่นี่เราปลูกอะไรบ้างครับอ่ามีทุเรียนมังคุดลองกอง ผมทราบมาว่าพอพี่มีปัญหาพี่ปล่อยปะละเลยจนถึงปัญหาหนักขนาดไหนครับกับต้นไม้อะไรครับคือทุเรียนนี่ยก่อนก่อนที่ทำก่อน,อนที่จะทำเนี่ยเป็นยอดไม่ขาดหมดเลยทั้งแปลงฮะคือ,ค,อคือใบใบจะตรงยอดจะไม่มีเลยฮะเยอะครับครับผมโอ้ยอดยอดไม่มีแล้วก็อ่าปัญหาหนอนก็เยอะแก้ปัญหาด้วยการใช้ใช้เข็มฉีดยาก่อนฉีดยาฉีดที่ไหนฉีดยาที่ต้นโอ้แล้วมันก็ยังไม่ฟื้น ใบใบไม่มาอออ่ oh. แล้วพอผมก็ตัดสินใจคุยกับทางเพื่อนคนหนึ่งครับคัแนะนำผมมาให้ให้ใช้ผมก็ซื้อมาว้าชุดหนึ่งก็ยังไม่ใช้อ่า uh. ผ่านไปสองเดือนแล้วก็ลองมังคุดก่อนอ่า uh. พอลองมังคุดเออเห็นใบออกดีฮะ oh. โดยการลองมังคุดอ่ะมังคุดต้นเดียวนะฮะของคุณพ่อที่ที่บ้านราพิกอ oh. แล้วกลับมาก็มาเล่เลยเริ่มของตัวเองที่บ้านต่อครับยอดที่เป็นตัวกินหนอนกินหายหมดไม่มีเลเหลือเลยแล้วถามว่าพอมาใช้กับทุเรียนใช่ไหมครับทุเรียนที่นี่ปลูกพันธุ์อะไรบ้างครับอ่ชนีหมอนทองกระดมพงมณีเพราะพอใช้แล้วจากจากตอนนี้เมื่อก่อนไม่เคยติดโระไม่เคยมีดอกก่อนนอกฤดูกาลมันมีฮะมันอายุเท่าไหร่แล้วครับอายุต้นนี้แปดถึงเก้าปีแปดถึงเก้าปีนะ แล้วเป็นไงครับชนีเนี่ยใช้ตัววรวแพนไข่ตัวสารแลวเป็นไงบ้างครับใช้แล้วใบใบเขียวงามทนแต่ผมว่าน่าจะปีนี้น่าจะติดลูกดีเพราะทำได,ได้ได้เพิ่มสารเข้าไปด้วยผมผมเห็นเมื่อกี้บอกว่ามีพวงมณีด้วยพวงมณีมีกี่ต้นครับประมาณมีพวงมีประมาณสิบต้นฮนะสิบต้นนี่ต้นหนึ่งนี่ต้นนะครับนี่ก็ติดโูกในตอนนี้ติดลูกนะติดโูกฮะเอ้พวงมณีนี่ปกติเราได้กําไรจากพวงมณีสิบต้นนี่กี่บาทครับ ถ้าถ้าติดดีๆพวงมนลีจะราคาเดียวก็หมอนเลยนะแล้วย,ย,ยืนยาวตลอดปีที่แล้วอ,อ๋อเหรอครับราคายืนยาวตลอดเลยไม่ไม่มีตกเหมือนหมอนนะฮะหมอนจะมีราคาตกเหลือครึ่งหนึง่ง<อ>แต่ว่าพวงมน,นีีไม่มีตกราคาเดียวตลอดเลยอ๋อท <ผม S 1> นมีปีที่แล้วอยู่ประมาณตันกวฝาพวงมาลีนะครับได้กี่บาทครับ ก็เกือบสองแสนนะฮะโอ้โหมีกิ่สิบต้นครับผมได้กับสองแสนครับโอ้โหท่านท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับฟังกันอย่างนี้แล้วแก้ปัญหาเบื้องต้นก็ปัญหาเริ่มต้นคืออะไรครับไม่ยอมเชื่อใช่ครับเพื่อนเอามาให้มาเห็นสวนเราแล้ว<ช>ก็สวนเราแล้วก็ตก้องต้องใช่ยังไงต้องใช้ต้องใช้ใชครับแล้วก็เอามาให้เราคู่หูมหาสกันนี่ครับแล้วเราไปวางไว้ที่ไหนครับวางไว้ใีห้องเก็บของวางไว้นานไหมครับ ก็สองประมาณสองเดือนวางไว้สองเดือนก็ปล่อยให้เป็นไม่กวาดไปใช่ฮะโอ้โหกว่าจะรู้กว่าจะรู้ก็ก็มาลองแต่แต่แต่ทันฮะทันทันใช่ไหมทันฮะตอนนี้เราก็จะมาคุยกันว่าสรุปว่าเราใช้เวอร์เพนไคโตซานเนี่ยไปช่วยยังไงครับเวอร์เพนไขโตซานไปช่วยขยายรากให้ดีขึ้นอขยายรากให้มันทํางานดีขึ้นการการการให้ของผมเนี่ยคือการ ให้อยู่สามทางครับคือทางใบทางต้นก็ฉีดนะฮะครับแล้วก็ทางรากทางรากก็คือเอ่เวียงใช้ปั๊มน้ําเวียงเลยฮะอ๋อไอ้นี่นะเวียงน้ำนะฮะอ๋อครับผมขวดหนึ่งก็โคโหน่งเนี่ยใช้อยู่ประมาณสี่ถังฮะสี่ถังสี่ถังต่อต่อครั้งหนึ่งต่อครั้งหนึ่งครับอันนี้หมายว่าใช้ทุกต้นเลยทุกต้นทุกพันธุ์ทุกพันธุ์เลยใช่ไหมครับครับรวมกันอยู่ในนี้แต่ว่าพอไปถึงกระดุม ไปถึงอะไรนี่ก็พิเศษหน่อยพิเศษพิเศษตรงที่ว่าเพิ่มเพิ่มให้มากขึ้นใช่ครับใส่เวอร์แพนกระดุานให้มากขึ้นใช่ครับเพื่อจะให้เขาครบถ้วนด้านสารอาหารใช่ครับเพราะบางทีบางอย่างอะไรนักกระดุมนี่ตายที่ลากก่อนใช่ครับถูกไหมครับใช่ครับพวงมันนีนี่ตายที่ใบก่อนโอ้หนึ่งนั้นก็ต้องใช้วิธีการที่เรียกว่าเข้าใจเขาใช่ครับพอเข้าใจเขาที่จะเข้าใจเขาได้มากที่สุดก็คืออาหารเขาเต็มถ้วนสมบูรณ์ใช่และตอนนี้เอาเราพูดถึงทุเรียนอะไรเสร็จแล้วนะครับว่่าาาามมมัันนนนเกกกกิดดดดใใบบขึ้้้จไไววตออีพปสงคุย มังคุดอายุกี่ปีครับมับงคุดมีสองแปลงแปลง,แปลงใหญ่จะเป็นยี่สิบห้าปีแล้วก็แปลงเนี้สิบแปดปีโอ้มีสิบแปดปีกับยี่สิบห้าปีครับแล้วเราไปลองทั้งสองแปลงเลยลองลองแปลง,แปลงใหญ่ก่อนแปลงยี่สิบห้าปีครับแล้วเป็นไงบ้างครับก็การการที่มีหนอนอะ่ะหายไปหมดเลยตอนที่มันกินยอดกินใบนะฮะ<อ>กระต้นเนี่ยเวลาเวลาบางคดอะมันจะข้อเสียอย่างคือ ต้นจะแตกถ้านอนเจาะคือต้นแตกนี่ต้นรัดเต็มฮะโอ้เนื้อเขารัดเลยเนื้อเขารัดครับเพราะเพราะเนื้อเปลือกมันรัดหนอนมันก็ไม่มีแรงเจาะหนอนก็มีแรงเจาะไม่มีแรงเจาะแรงกินนะโอ้แปลว่าเราใช้ทั้งสองอย่างคู่กันครับแล้วมังคุดตัวนี้ใบงามๆเลยใบงามเลยฮะเต่บางบางต้นบางต้นอ่าที่ผมคิดว่าทำไมมันไม่แตกใบอ่อนแต่ว่าใบใบเก่าอ่ะครับงามขึ้นเยอะฮะ ใบการรับแสงดีขึ้นอ๋อมันก็แผ่มากขึ้นเแผ่มากขึ้นฮะใบใบเดิมเนี่ยแหละฮะแต่แผ่มากขึ้นแผ่มากขึ้นรับแสงมากขึ้นเมื่อก่อนมันจะห่อใบมันจะห่อห่อแล้วเป็นไงมันไม่มันไมมไม่มันไม่ไม่มีการดูแล้วมันไม่สมบูรณ์มากักินเฉดูแล้วลำคาญหูลำคาญตาใช่ครับอ๋อแต่เดี๋ยวนี้เป็นไงดูแล้วสดชื่นใช่ครับเพราะมันแผ่ขึ้นรับแสงแดดได้มากขึ้นเออลืมถามรองกองเหรครับรองกองปัญหาของผมก็คือหนอนเหมือนกันกิ่งเนี่ย จะจะมีหนอนกินครับมีตุบูบเต็มเลยพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จมันก็ไม่ออกดอกไม่ออกครับไม่ติดดอกหรือยังไงฮะไม่ติดดอกติดดอกก็ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกปีไม่ได้กำไรเลยครับเอาเลยไม่ได้กาไรเลยเอาปลูกเอาสนุกว่างั้นเถออเอาสนุกครับเอาเอาไว้กินฮะภูมิใจจริงๆนะครับคนปลูกพืชพืชพธุ์เอาสนุกเนี่ยนะผมทาผมทำบางลองกองเนี่ยเพื่อเพื่อไว้ทําบุญเอาไว้ทําบุญครับแต่ตั้งแต่ปลูกมาได้ทําบุญไปกี่ครั้งแล้วครับ ทำบุญทัทุกปีทุกทุกปีเลยแปลว่าออกไม่มากออกไม่มากฮะก็เลยไม่ได้ขายไม่ค่อยได้ขายเน้นทําบุญแต่ส่วนใหญ่จะแจกก็ทําบุญแล้วตอนนี้พอเราใช้ไปแล้วเป็นไงบ้างครับใช้ใบแล้วใบแล้วโอเคนะครับเหรอครับใช้คู่หูแล้วใช้คู่หูแล้วดีมากใบใบเขียวงามมันเป็นมันงะวาวครับตอนนี้ไม่มีหนอนแล้วฮะใบพร้อมมีลูกแล้วแล้วครับหลังจากพ่นไปกี่ครั้ง้องกองนี้มันสามครั้งแลับครับ อ๋อพ้นไป3ครั้ง,งครั้ง,ง,งห <àng S 2> ่างกันเท่าไหร่ฮะมันจะห่างอยู่มันสิบสิบถึงสิวันฮะสิบสิบหวันครับก็เรียกว่าพ้นประมาณกับ2เดือนเนาะใช่ครับกับ 2, 2เดือน15วันแล้วเราพอหลังจากนั้นเราก็สังเกตเห็นว่าใบ เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงครับจากที่เขาเคยไปเฉพาะทําบุญตอนนี้ปีนี้คาดหวังว่าน่าจะได้ตังใช้เราน่าจะได้บุญแล้วครับบุญจะกลับมาหาเราแล้วครับน่าจะได้ตังใช้แล้วแหมท่านฟังแล้วแหมปีนี้เดี๋ยวต้องมาเยี่ยมอีกทีหนึ่งตอนผลออกนะครับ,รบมาดูซิว่ามันหวานลูกมันใหญ่ไม่เป็นกระซ้าเหมือนเดิมไหมครับแต่พี่ก็คาดหวังไว้ว่าเมื่อใบงามอย่างนี้ด้วยหลักของชาวสวนแล้วเราคิดว่าต้องงามแน่นอนต้องงามแน่นอนโอ้โหมันมันใบมันเต็มเนาะใช่ครับมันแผ่มันอะไรต่างๆนี่นี่ท่านท่านรู้นี่สองใหม่ นี่พองเวอร์แพนเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพที่เรียกว่าเต็มที่พี่ลองบอกสิครับว่าเชิญชวนว่าใครที่กําลังมีปัญหาปลูกทุเรียนแล้วใบไม่งามนะครับใบเป็นไม่กวาดแทบจะอยากจะเอาอะไรเกลี้ยงไปให้มันต้นมันตายซะให้มันต้นมันคว่ำลงนะครับลองบอกเขานะครับแล้วต่างๆพี่บอกเองเลยทีเดียอย่าผมพูดมากผมว่าครับพ่อแม่พี่น้องน่าจะหันกลับมาดูแลต้นเพล่อของ ัวเ,เองโดยที่ใช้คู่หูตัวเนี้ผมใช้แล้วถ้าถ้าผมไมไ่ตอบโจทย์ตัวเองผมก็จะไม่ใช้ต่อแล้ะหลังจากนี้ไปผม,ผมใช้คู่หูนี้ไปตลอดไม่เปลี่ยนแปลงอันนี้ราคาไม่แพงใช้อัตราการใช้คือคู่หูนี้ใช้น้ำหนึ่งพลิตรต่อคู่นี้ครับโอ้โหท่านฟังแล้วเปไงครับความมั่นใจ ขะชากซองจากผมไปนะครับกลัวว่าซองเนี้ยจะไปตกถึงมือคนอื่นแต่ต่อไปนี้พอท่านที่ดูคลิปรู้แล้วนะครับว่าพี่แจ็กนะครับวาราวุธทั้งทุเรียนสี่สายพันธุ์นะครับพวงมาีหมอนทองกระดุมชนีมีลังลองกองนะครับแล้วก็มีมังคุดที่การันตีได้ว่าเมื่อใช้คู่หูมัศจรย์นี้แล้วนะครับพี่วราวุธพี่แจ็คของผมก็ประกาศบอกแล้วนะครับว่าสิ่งนี้คือทําให้ท่านนั้น เพิ่มกําไรให้กับตัวท่านนะครับและที่สําคัญลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตชีวิตมีแต่ความสุขความร่ํารวยกันอย่างแน่นอนขอบคุณพี่แจ็คจริงๆเพราะว่าพี่แจ็คได้ให้นะครับข้อมูลดีๆกับพี่น้องเกษตรกรที่กําลังมีปัญหาแล้วก็กําลังคิดว่าปัญหาเหล่านั้นจะแก้ไขได้อย่างไรวันนี้พี่แจ็คได้บอกเคล็ดลับที่เรียกกันว่าไม่รับอีกต่อไปให้กับท่านที่เขารบแล้ววันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและพี่แจ็คนะครับแห่งบ้านสะพาน หินครับสะพานสะพานหินตำบลแหลมกลัดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดตราดมาได้ทางเข้านี่ครับทางเข้าน้ำตก <พอ S 1> ใช่ปะครับผมทางเขาน้ำตกสะพานหินแวะมาหาพี่แจ็คแล้วมาคุยกันมารู้จักกันและจะรู้ว่าโลกนี้ทุกอย่างนั้นนะครับสามารถแก้ไขปัญหาได้ง่ายๆด้วยคู่หูมหัศจรรย์วันนี้ผมสมุภาพและพี่แจ็คลาไปก่อนสวัสดีครับ